กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีหนูนาอยู่ตัวหนึ่งกำลังหาอาหาร เพื่อไปต้อนรับเพื่อนที่กำลังเดินทางมาจากเมืองใหญ่
เย่เย่เก็บผลไม้ให้เยอะๆเลยเรา คงจะพอแล้วล่ะสำหรับเพื่อนของเรา
อบอบ อ้าว เจ้าหนูนา เจ้าจะเก็บอาหารไว้ทำไมเยอะแยะน่ะ เจ้าจะกักตุนแล้วเหรอ ยังไม่น่าฝนเลยนะ อบอบ
เปล่าหรอก เราอะ หาอาหารเพื่อจะไปต้อนรับเพื่อนที่มาจากในเมืองน่ะ เรากลับบ้านก่อนนะ
กลับดีๆนะ อบอบ
จ้า
บ๊ายบาย
เมื่อมาถึงบ้าน หนูนาก็ได้พบกับหนูเมืองที่เพิ่งเดินทางมาถึงพอดี
สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างหนูเมือง เดินทางมาเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลย ร้อนก็ร้อน ปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
อบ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 
เสียงอะไรอ่ะ
อบอบ
เสียงดังน่ารำคาญจริงเลย
เสียงกบจ้าหนูเมือง ปาปาเข้าไปในบ้านดีกว่า ไม่เจอตั้งนานคิดถึงคิดถึง
ปะ
นี่หนูเมืองฉันเตรียมผลไม้ไว้ให้เธอเยอะแยะเลยนะ กินเลยสิ
โอ๊ยมีแต่ผลไม้เหรอหนูนาไม่มีน่องไก่ KFC แฮมเบอร์เกอร์เลยเหรอ
ของแบบนั้นหาไม่ได้หรอกจ้า
โอ๊ย สู้บ้านฉันก็ไม่ได้ มีแฮมเบอร์เกอร์น่องไก่ชีสเยอะแยะไปหมดเลย แอร์ก็เย็น ทางก็เรียบ เดินง่ายสบาย ฉันว่าพรุ่งนี้เธอลองไปเที่ยวบ้านฉันดูดีกว่าไหม
จ้า ถ้าอย่างนั้นกินผลไม้ไปก่อนนะ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยออกเดินทาง
โอเค
รุ่งเช้า หนูนาและหนูเมือง ก็ได้พากันเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่
ปีกปีก บึนบึน ปีกปีก
อุ๊ย ทำไมรถเยอะขนาดนี้ จะข้ามถนนไปฝั่งโน้นยังไงดีเนี่ย
มาสิหนูนาเดี๋ยวจะพาข้ามเอง
ชัยโย ข้ามถนนได้แล้ว เกือบตายแล้วเรา กว่าจะข้ามถนนได้
โอ๊ยข้ามถนนแค่นี้ไม่ตายหรอกหนูนา
ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง
หนูเมืองได้ยินเสียงอะไรไหมน่ะ
เสียงยังไงเหรอ
เมียวเมียวได้ยินไหมหนูเมือง
เฮ้ย แย่แล้ว เจ้าแมวตัวโตมาหนีเร็วหนูนา
จ้าเร็ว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 หนูเมือง
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เฮ้เฮ้ เจ้าทั้งสอง
เฮ้ย
จะหนีไปไหนวันนี้เจ้าตกเป็นอาหารของข้าเฮ้เฮ้
วิ่งเร็ววิ่งเร็วหนูนา
เร็ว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  เอ๊ะหายไปไหนแล้วขอเพกเลยเราวันนี้ไม่ได้กินอีกแล้วโอ้เซ็ง
ณ บ้านของหนูเมือง
เป็นไงบ้างดูสิหนูนาที่บ้านของเรามีของเพียบเลยมีอาหารเยอะแยะเลยแอร์ก็เย็น
อืมก็ดีนะดีทุกอย่างเลยแหละแต่เราว่ามันเยอะและมากมายเลยนะเนี่ย
เอาไม่ดีเหรอกินเยอะๆจะได้อิ่มๆไง
ไม่หรอกฉันว่ามันไม่เหมาะกับฉัน มันไม่ปลอดภัย รถก็เยอะแมวก็เยอะฉันไม่ชอบฉันกลับบ้านไปอยู่ที่บ้านดีกว่าสบายใจและสุขใจมากกว่า
เออตามใจเธอละกันงั้นพรุ่งนี้จะไปส่งนะ
จ้า
พรุ่งนี้เช้า หนูเมืองก็ได้ไปส่งหนูนากลับบ้าน
ดีใจไหมหนูนาได้กลับบ้านแล้ว
ดีใจจ้า
ว่างๆแวะเข้ามาเยี่ยมฉันที่บ้านก็ได้นะ
จ้าจ้า
การที่หนูนาได้เข้าไปในเมืองใหญ่ในครั้งนี้ ทำให้หนูนาได้รู้ว่า อยู่ที่ใดก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา จบแล้วค่ะ ตัวละครทุกตัวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย